ลูกรักของกิฟเองนะคะ กันตายไว้อะขาดไม่ได้จริงๆนะคะหัวยางเอาไว้เปลี่ยนในกล่องที่เขาจะให้มาความไม่ฉุนดูแบบน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะสวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟในช่อง giftspassorn กันแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะกิฟก็จะมารีวิว empty product ของกิฟนะคะ ทุกคนที่กิฟใช้หมดในช่วงแบบครึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่ง empty product ของกิฟในวันนี้นะคะ จะมีแบบหลายหมวดหลายตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นในหมวดของ skincare นะคะ makeup body care ต่างๆนะคะ ทุกคนหรือบางทีมันอาจจะเป็นแบบว่าของที่กิฟใช้ได้แบบในชีวิตประจำวันแบบในหมวดอื่นๆ ที่แบบว่าใช้หมดนะคะ ก็ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า empty product ของกิฟมีอะไรบ้างนะคะ ก็ตามไปดูกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวกิฟจะมาเริ่มจากหมวด skincare กันก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือจะเป็นที่ล้างเครื่องสำอางตัวนี้ของ Bifesta เลยนะคะ ทุกคนคืออันนี้คือกิฟใช้แบบหมดแล้วก็คือซื้อซ้ำแบบบ่อยมากๆนะคะกิฟรู้สึกว่าเวลาพอกิฟใช้ล้างแล้วอะมันล้างเครื่องสำอางออกได้ดีจำนวนการปาดมันไม่ค่อยเยอะและที่กิฟใช้อะกิฟไม่รู้สึกว่าแพ้หรือระคายเคืองอะไรด้วยนะคะ แต่จริงๆอย่างอันเนี้ยคือมันมี refill ด้วยนะคะ ทุกคนอย่างบางทีกิฟก็แบบขวดหมดใช่ไหมแล้วก็คือไปซื้อถุงมา refill อะไรอย่างนี้เพิ่มนะคะ ใช้อันนี้นะคะล้างเครื่องสำอางทุกส่วนนะคะ ยกเว้นตากับปากนะคะ เพราะว่าตากับปากเนี่ยกิฟใช้เป็นตัวนี้ของ L'Oreal นะคะก็จะแบบ waterproof แค่ไหนแบบว่า matte แค่ไหนคือน้องตัวเนี้ยเอาอยู่มากๆนะคะ ถ้าเป็นตากับปากเนี่ยกิฟก็คือจะใช้สองอันนี้นะคะ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นแบบหน้าส่วนที่เหลือเนี่ยกิฟก็คือจะใช้อันนี้ในการล้างออกนะคะก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วอันเนี้ยมันใช้ล้างแบบตากับปากไม่ได้หรอ คือจริงๆมันใช้ล้างได้เหมือนกันแต่กิฟรู้สึกว่าจำนวนในการปาดแบบว่าเออกว่ามันจะปาดล้างออกอะไรเงี้ยกิฟรู้สึกว่ามันใช้เวลานานกว่าของตัวนี้นะคะทุกคนสำหรับกิฟว่าสองอันนี้ก็เลยเป็น combo ที่แบบดีมากต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่กิฟใช้แบบล้างหน้าเวลาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ของ CeraVe นะคะ อันนี้นะคะที่ชอบเลยรู้สึกว่าเวลาล้างเสร็จแล้วอะหน้ามันแบบมันไม่แห้งมากเกินไปแล้วมันไม่ทำให้แบบหน้ารู้สึกแบบตึงแบบแห้งตึง แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำหอมนะคะทุกคนฉะนั้นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้ จริงๆสูตรสีเขียวอันนี้มันเหมาะกับคนที่แบบว่าผิวหน้ามันนะคะ ทุกคนคือกิฟผิวหน้ามันกิฟก็เลยเลือกใช้สูตรนี้นะ อันนี้พอไปรื้อๆถุงดูนะคะ ก็เห็นอันนี้อีกอันนึงของ CeraVe นะคะอันนี้จะเป็นไซส์ที่เวลากิฟแบบพกไปแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็คือจะพกอันนี้ไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นขวดที่อยู่ในห้องน้ำที่บ้านนะคะ จะเป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้ของ Innisfree เลยทุกคนคือเนี้ยกิฟแบบชอบมากๆมันเป็นเซรั่มที่กิฟเอาไว้ทาตอนเช้า อันนี้คือแบบว่าชุ่มชื้นนะคะ ซึมเข้าผิวหน้าไวมากๆ ถ้าใครที่มีปัญหาบางทีก็แบบหน้าแห้งแบบเป็นจุดๆเป็นคราบๆอะไรเงี้ย คือตัวนี้เอาอยู่มากๆนะคะ แล้วก็อันเนี้ยสมมติถ้าทาแล้วอ่ะจะไปแต่งหน้าต่อมันก็ไม่รบกวน makeup แน่ๆอีกอย่างอันเนี้ยคือซึมไวมากๆถ้าใครที่แบบเป็นสายแบบไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะหน้า อันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะรุ่นเก่าของเขาก็จะเป็นขวดแบบสีเขียวเข้มอะไรเงี้ย อันนี้เหมือนน่าจะมีการแบบว่าเปลี่ยน packaging แล้วก็มีการปรับสูตรด้วยนะคะทุกคนมันดูแบบมินิมอลขึ้นนะคืออันนี้คือกิฟใช้หมดใช่ไหมทุกคนแล้วคือก็กิฟก็ซื้อซ้ำบ่อยมากๆ ปัจจุบันนะคะกิฟก็ยังใช้อันนี้อยู่นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ของ Curél เลยนะคะทุกคน ถ้าใครที่อยากจะหาแบบว่ามอยเจอไรเซอร์ดีๆที่มันเป็นรูปแบบครีมอะไรเงี้ยที่เป็นครีมที่แบบว่ามันไม่ไม่เหนอะหน้ามันไม่ทำให้หน้ารู้สึกหนักอะไรเงี้ยแล้วก็คือมันก็ซึมลงไวกิฟแนะนำตัวนี้ของ Curél มากๆสูตรสีม่วงเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของแบบ aging อะไรอย่างนี้ด้วยนะที่ว่าชอบมีบางทีที่แบบว่าหน้ามันชอบแบบว่าแห้งเป็นขุยๆแบบเป็นจุดๆอะทุกคนมันจะเป็นเฉพาะช่วงที่อากาศแบบเปลี่ยนแปลงค่อนข้างหนักอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือกิฟว่าใช้ตัวนี้ทาไปอะแล้วคือรู้เรื่องไอ้ความที่แบบมันเป็นขุยๆแบบหน้าลอกๆแห้งๆของกิฟอะมันค่อยๆดีขึ้นคือกิฟว่าทาตัวเนี้ยแบบทาโบกเลยคือทาแบบทาทั่วหน้าเลยอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่กิฟจะใช้อันเนี้ยแค่เฉพาะตอนแบบกลางคืนเท่านั้นนะที่กิฟชอบใช้อันเนี้ยมันจะเป็นตัวแบบเจลครีมนะคะทุกคนซึ่งของเขามันจะมีทั้งสูตรที่มันเป็นแบบเจลครีมแล้วก็ครีมส่วนตัวที่กิฟเคยใช้มาทั้งสองอันกิฟรู้สึกว่าตัวเจลครีมอะของเขาเนื้อมันจะแบบบางแล้วก็คือแบบเบากว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกหนึบเท่าตัวแบบครีมปกติอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนยังไงทุกคนลองไปดูกันได้นะจริงๆกิฟแบบแนะนำมากๆอย่างล่าสุดที่กิฟไปเที่ยวญี่ปุ่นอะกิฟก็ไปซื้ออันนี้มาตุนเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดน้องกิฟไปญี่ปุ่นกิฟก็ฝากน้องซื้ออันนี้มาตุนอีกเหมือนกันเพราะกิฟรู้สึกว่าเป็น item ที่ตอนเนี้ยแบบเออแบบกันตายไว้อะขาดไม่ได้จริงๆนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นลูกรักของกิฟเองนะคะก็เป็น Elixir Sleeping Gel Pack ตัวนี้เลยนะคะทุกคนคืออันเนี้ยมันเป็นตัวแบบ Sleeping Gel ที่เราสามารถทาแล้วเราก็แบบนอนได้เลยคืออันเนี้ยมันช่วยในเรื่องของการแบบกู้หน้าโทรมได้ดีมากๆทำให้หน้ารู้สึกแบบชุ่มชื้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทำให้หน้าดูแบบมีความแบบกระจ่างใสอะไรอย่างนี้ด้วยก็ชอบใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการแบบลง Skincare ตอนกลางคืนหรือถ้าอย่างบางทีแบบวันนั้นแบบเหนื่อยมากๆขี้เกียจลงแบบ Skincare ตัวอื่นแล้วกิ๊บว่าใช้อันนี้แค่ตัวเดียวนะคะในการลงเลยแต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ใช้อันนี้ทุกวันใช้แบบว่า week นึงอยู่ประมาณแบบ สองสาม วันอย่างเงี้ยแล้วแต่วันอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนคืออันเนี้ยราคาแรงนิดนึงแต่ว่ามันเห็นผลมากๆจริงๆนะคะแบบแนะนำแนะนำเลยคือกล้าพูดเลยว่าอันเนี้ยคือกิฟใช้มาตั้งแต่แบรนด์นี้เขายังไม่เข้าไทยจนตอนนี้เขาเข้าไทยแล้วนะคะแล้วก็ถ้าย้อนไปดูแบบคลิป Skincare ของกิฟโอ้แบบ สองสาม ปีก่อนอะไรเงี้ยคือมีอันนี้แบบแน่ๆนะคะเพราะว่ากิฟใช้มาแบบใช้มานานมากแล้วอะอันนี้นะคะที่กิฟใช้หมดนะคะกิฟก็แบบเป็นซื้อซ้ำซื้อตุนมาแล้วต่อมานะคะก็จะเป็นกันแดดนะคะขอพูดพร้อมกันเลยนี่จะเป็นของศรีจันทร์นะคะทุกคนอันนี้คือจะเป็นของ J Beauty of Joseon นะคะคือจะบอกว่าชอบทั้งคู่ไม่รบกวน makeup นะคะทุกคนทาไปแล้วมันก็คือลงผิวอะไรอย่างนี้ค่อนข้างไวนะคะอีกอย่างเนี่ยก็คือกิฟใช้แล้วกิฟก็รู้สึกแบบว่าไม่ได้แพ้หรืออะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือสามารถไปแต่งหน้าต่อได้ตามปกติแต่คือถ้าถามกิฟอะกิฟรู้สึกว่าตัวเนี้ยของเขาอะเหมือนทาไปแล้วอะมันจะมีความดู glow ขึ้นด้วยอะเออกิฟว่ากิฟไม่น่าจะคิดเองคือทาตัวเนี้ยเออเหมือนต้องรอให้น้องแบบเซ็ตแป๊บนึงแล้วค่อยแบบไปลงเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ต่อนะคะคือพูดได้เลยว่าอันเนี้ยกิฟทาแล้วกิฟโบกแบบคือกิฟทาเยอะมากแล้วก็คือแบบรอสักแป๊บนึงค่อยไปแต่งหน้าต่ออะไรเงี้ยคือแต่งหน้าต่อได้แบบเป็นปกตินะคะแล้วก็สองตัวนี้นะคะก็คือแบบว่าปกป้องแบบรังสีจากทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้นะคะทุกคนยังไงก็แบบลองไปดูกันได้นะต่อมานะคะที่ใช้หมดไปนะคะก็คือจะเป็นมาสก์หน้าของ Curél อันนี้เลยนะคะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดเหมือนในเนี้ยในกล่องหนึ่งเขามีสี่อันแต่อันเนี้ยคือถ้าใครที่แบบผิวหน้าแบบแห้งแบบแห้งสุดๆอะไรเงี้ยคือกิฟแนะนำอันนี้มากๆคือมันช่วยเติมน้ำให้หน้าช่วยให้หน้าดูชุ่มชื้นแล้วก็คือแบบดูแบบอิ่มฟูได้มากๆจริงๆแต่คือพูดตรงว่าอันเนี้ยกิฟรู้สึกว่าถ้าเทียบแล้วอะราคาค่อนข้างแรงแรงอยู่เลยว่าผลลัพธ์ที่เห็นอะเออมันเห็นจริงๆว่ารู้สึกว่าหน้าจากที่แบบว่าอาจจะดูแบบขาดน้ำหรืออะไรเงี้ยเออมันแบบชุ่มชื้นขึ้นมากๆแล้วก็อย่างของ Curél อะเขาเป็นแบบเวชสำอางของญี่ปุ่นคือเหมาะกับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะก็ถ้าใครที่แบบเป็นคนที่แบบผิวแห้งขาดน้ำอะไรเงี้ยลองไปดูมาร์กหน้าตัวนี้ของ Curél นะคะทุกคนตัวต่อมานะคะก็คือจะเป็นมาร์กหน้าตัวนี้ของแบบ Derma Laser นะคะนี่คือจะเป็นซองสีเขียวที่กิฟใช้หมดไปนะคะกิฟรู้สึกว่าพอนี้พอใช้ไปแล้วมันช่วยในเรื่องของการลดพวกแบบรอยดำแล้วก็รอยแดงที่หน้าเราอะไรเงี้ยจากแบบพวกสิวอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีนะคะทุกคนจริงๆของรุ่นเนี้ยเขามีหลายสูตรมากๆนะแล้วก็กิฟก็แบบไปซื้อตุนมาแล้วเหมือนกันอันนี้เป็นของแบรนด์ของญี่ปุ่นเหมือนกันนะแต่ว่ารุ่นนี้เขามีขาย official ในไทยแล้วนะคะยังไงก็ลองไปดูกันได้นะต่อมานะคะก็คือจะเป็นหมวด makeup นะคะตัวแรกนะก็จะเป็นตัวนี้ของ Brow It เลยนะคะทุกคนจะเป็นดินสอเขียนคิ้วทุกคนสีที่กิฟใช้หมดแล้วนะคะก็จะเป็นสีแบบ Golden Brown รุ่นนี้ของเขานะคะหัวด้านหนึ่งของเขามันจะเป็นแบบว่าดินสอแบบนี้ใช่ปะหมุนอันนี้คือหมุนได้สูงสุดแค่นี้นะแล้วก็อันนี้นะคะด้านหนึ่งของเขามันจะเป็นแปรงที่กิฟชอบเลยอันเนี้ยคือราคาไม่แรงแล้วก็คือแบบว่าสีเขียนติดดีนะคะแล้วก็คือแบบบังคับทิศทางได้ง่ายอย่างเนี้ยคือเขามีหลายสีให้เลือกมากๆนะคะอย่างในลุควันนี้นะคะกิฟก็ใช้อันนี้เขียนนะคะทุกคนอันนี้คือที่กิฟแบบใช้หมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ อันนี้คือที่กิฟใช้อยู่นะคะ ต่อมานะคะเป็นดินสอเขียนคิ้วสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนจะเป็นตัวนี้นะคะของ Excel นะคะที่กิฟชอบอันเนี้ยคือหนึ่งแท่งอ่ะเขามีทั้งแบบดินสอแบบอย่างนี้ทุกคนแล้วก็มีเป็นแบบฝุ่นแบบนี้กิฟรู้สึกว่าแท่งหนึ่งมันเขียนแบบได้ครบจบมากๆอะไรเงี้ยอีกอย่างคือมันเขียนง่ายมากๆทุกคนพกแท่งหนึ่งคือแบบครบแบบไม่ต้องพกอะไรแบบแยกนะคะไม่แน่ใจว่า Excel เขามีแบบ Official ที่ไทยไหมแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคือกิฟแนะนำให้ลองไปดูดินสอเขียนคิ้วของแบบแบรนด์นี้มากๆต่อมานะคะก็คือจะเป็นอายไลเนอร์ตานะคะแท่งแรกจะเป็นของ Lily by Ray นะคะต่อมาคือจะเป็นของ Peripera กิฟรู้สึกว่าสองอันนี้มันมีความเหมือนกันตรงอันนึงคือมันหัวเล็กทุกคนมันเขียนแล้วก็บังคับทิศทางได้ง่ายอีกอย่างสีอ่ะมันติดค่อนข้างชัดนะคะแล้วคือติดทนมากๆอย่างกิฟอะจริงๆกิฟเป็นคนที่แบบตาแบบรูปตาชั้นเดียวแบบตาเล็กอะทุกคนกิฟจะชอบอะไรที่มันแบบว่าควบคุมทิศทางเวลาเขียนอะไรอย่างนี้ได้ง่ายนะคะสองอันนี้คือตอบโจทย์ของกิฟมากๆอย่าง Lily by Red อันนี้คือติดแบบ favorite โอ้โหแบบหลายปีมากๆเพราะว่ากิฟชอบใช้ของเขามากๆอันนี้คือแบบติดทนแบบสุดๆทั้งสองรุ่นเนี่ยคือเขามีหลายสีให้เลือกนะคะยังไงก็ไปลองดูกันได้แต่กิฟว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบ Lily by Red ตอนนี้เขามีแบบ Official อยู่ไหมเพราะว่าช่วงหนึ่งอะกิฟเห็นเขา Say Goodbye Thailand อย่างเงี้ยทุกคนต่อมานะคะก็คือจะเป็น Liquid Eyeliner นะคะไว้สำหรับเขียนตานะคะจะเป็นตัวนี้ของ Kiss Me Hero Line ทุกคนคือไม่อยากให้เดูว่าแบบสภาพหัวน้องแบบยับเยินมากอันเนี้ยก็รุ่นนี้ก็คือแบบติดทนมากๆ สมมติว่าแบบเวลาเราแต่งไปใช่ปะไปดูแบบหนังเศร้าๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันยังอยู่เลยอะคือแบบแนะนำแบบแนะนำจริงๆ รุ่นนี้ของเขาอะจริงๆมันเป็นรุ่นแบบไวรัลแล้วก็ดังของแบรนด์มากๆนะ แต่อันนี้สีที่กิฟใช้หมดอะเป็นสีแบบดำนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นกาวติดขนตานะคะ เป็นตัวนี้ของแบบ ดีอัพเลยนะคะ นี่เป็นกาวติดขนตาที่กิฟชอบมากกิฟรู้สึกว่ามันติดขนตาได้ค่อนข้างแน่นโอกาสที่จะหลุดระหว่างวันอะคือมีน้อย แล้วแบบสมมติว่าแรกๆเราเห็นคราบกาวใช่ปะแต่เหมือนสักพักนึงไอ้คราบกาวตรงนั้นมันจะแบบมันจะ fade มันจะหายไปอะเออมันจะแบบไม่เห็นที่ตาเรา นอกจากที่บางทีกิฟจะเอามาติดขนตาแล้วอะกิฟเอามาเก็บพวกแบบลูกผมหรืออะไรอย่างงี้ที่มันแบบชี้โดชี้เดบนหัวกิฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ของ ดี อัพ เนี่ยคือเขาเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้กิฟเห็นว่าในไทยมีขายเหมือนกัน ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะตอนต่อมานะคะ ที่ใช้หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็คือน้องน่าจะถึงแบบว่าอายุการใช้งานของมันแล้วกิฟก็เลยแบบทิ้งไปแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ จะเป็นที่ดัดขนตาตัวนี้ของแบบ Gino McKay ทุกคนคือกิฟไม่ได้เก็บที่ดัดขนตาไว้กิฟเก็บกล่องไว้คำถามคือเก็บไว้ทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน คือจะเก็บไว้เพื่อสำหรับกิฟอะของ Gino McKay เนี่ยมันเข้ากับรูปทรงตากิฟได้ดีมากๆแล้วคือสมมติเวลากิฟแบบอะขนตากิฟมันก็แบบเอองัดขึ้นจริงๆนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่แบบเออกิฟใช้อยู่ ถ้าซื้อมาในกล่องอะเขาก็จะมีเป็นยางมาให้เปลี่ยนด้วย อันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวยางเอาไว้เปลี่ยนในกล่องที่เขาจะให้มา สมมติใช้ไปแบบนานๆสักพักนึงแล้วรู้สึกว่าเออมันดัดไม่ค่อยขึ้นอะลองเปลี่ยนยางดู ถ้าใครอยากจะหาที่ดัดขนตาดีๆสักตัวก็แบบแนะนำของ Gino McKay ว่าต่อมานะคะน่าจะอยู่ในหมวด makeup ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะแบบแยกย่อยมาเป็นแบบ lip care นะคะ จะเป็นตัวนี้ของวาสลีนนะคะ ช่วงประมาณปีที่แล้วประมาณปีที่แล้วอะคือกิฟมีอาการปากลอกเป็นขุยๆอะไรเงี้ยหนักมากๆถึงขั้นที่แบบมันคันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอไปหาคุณหมอแบบมาหลายที่เอาง่ายๆคือเขาก็แนะนำให้ใช้แบบวาสลีนนี่แหละกิฟก็เลยไปซื้อตัวนี้มาแล้วคือเนี่ยเป็นตัวที่แบบกอบกู้ผิวปากกิฟแบบได้ดีมากๆทุกวันนี้ที่กลับมาทาลิปอะไรอย่างนี้ได้นะคะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์กิฟรู้สึกว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากอันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็คืออันเนี้ยจริงๆมันก็แบบเอาไว้ทาแบบเน้นบำรุงอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคนแต่ว่าตอนนั้นที่กิฟเป็นแบบพวกแบบแพ้อะไรเงี้ยกิฟแบบกิฟโบกเลยคือโบกแบบว่าอาบน้ำเสร็จก็ทาก่อนนอนก็ทากินข้าวเสร็จสมมติปากแห้งๆก็หยิบมาทาอะไรอย่างงี้นะคะถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบเนี้ยค่ะกิฟก็จะเอามาทาแบบว่าที่ตัวอาจจะแบบว่าหัวเข่าแบบตาตุ่มแบบข้อศอกหรืออะไรเงี้ยคือทาตัวก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่อันนี้อย่างอันนี้กิ๊บเอามาทาตัวเหมือนกันแล้วกิ๊บว่าจะมีไซส์เล็กที่มันเป็นไซส์แบบพกพาอะไรเงี้ยอันนั้นกิ๊บก็จะทาแค่ปากจะเป็น feel นั้นคือแบบจะแยกชัดเลยว่าเออกระปุกนี้กระปุกนี้ไว้ทำอะไรอะไรเงี้ยของกิ๊บก็เลยแบบมีวาสลีนแบบค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนต่อมานะคะก็จะเป็นในหมวดของ body care นะคะตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ของ Dove นะคะทุกคนถ้าใครที่อยากจะหาสครับผิวดีๆสักตัวคือกิ๊บแนะนำตัวนี้ของแบบ Dove มากๆหนึ่งคือ เนื้อสครับแบบละเอียดมันไม่บาดผิวเหมือนพอเนใช้เสร็จอะรู้สึกว่าแบบตัวที่ผิวอะมันมีความแบบว่าลื่นๆแล้วก็แบบนุ่มๆอย่างนั้นด้วยอีกอย่างอันเนี้ยที่กิฟใช้มันเป็นแบบสูตรซากุระใช่ไหมคือกลิ่นมันหอมมากๆคือมันหอมแบบฟุ้งเลยคือนอกจากตัวเราที่หอมแล้วอะห้องน้ำที่เราใช้อะมันก็หอมมากๆนะคะถ้าวันไหนที่แบบกิฟสครับผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือกิฟจะต้องแบบลง body oil ไม่ก็แบบพวกโลชั่นเนี่ยตามตลอดไม่เคยไม่ลงเลยนะเออคือแบบเหมือนแบบเป็นการบำรุงไปอะไรอย่างงี้นะคะ body oil ที่ใช้หมดนะคะก็จะมีสองตัวนี้ทุกคนอันนี้ก็คือจะแบบเป็นของดีนี่นะคะอันนี้คือจะเป็นของน่าจะแบรนด์ของเกาหลีเหมือนกันคือทั้งสองอันที่กิฟรู้สึกว่าคล้ายๆกันเลยคือมันอ่อนโยนแล้วก็ไม่เหนอะหนะที่ผิวแบบนานเกินไปอะทุกคนพักหนึ่งมันก็ค่อยๆซึมเข้าผิวอย่างเงี้ยอย่างบางทีคนที่ใช้ oil อาจจะรู้สึกว่ากลัวเหนอะผิวแบบไปไหนก็รู้สึกว่าแบบไม่สบายตัวแบบเหนียวอะไรเงี้ยคือสองตัวเนี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะทุกคนเพราะส่วนตัวกิฟก็อะไรที่มันแบบเหนอะผิวนานๆอะไรเงี้ยกิฟก็แบบไม่ค่อยชอบใช้เหมือนกันนะคะแล้วก็มอยเจอไรเซอร์ที่กิฟชอบใช้ทาตัวนะคะก็จะเป็นตัวนี้ของแบบเจอเจนเลยนะคะสูตรเนี้ยก็เป็นสูตรที่แบบว่าช่วยเรื่องความชุ่มชื้นให้ผิวอะไรอย่างงี้ได้ค่อนข้างดีนะคะก็คือใช้หมดเหมือนตอนนั้นแบบซื้อมาแล้วเขามีโปรแบบแถมคู่อะไรอย่างงี้มั้งแต่ณตอนนี้กิฟก็ยังมีใช้ตัวนี้อยู่นะของเจอเจนแล้ว body lotion อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้ของ Eucerin นะคะทุกคนสารภาพเลยว่าตอนแรกอันเนี้ยคือซื้อมาเพราะแบบคือใช้ตามรีวิวเห็นเขารีวิวกันว่ามันทำให้แบบผิวกระจ่างใสแบบกลับมาดูแบบสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยพวกเรื่องผิวกระจ่างใสอ่ะมันแบบใช้แล้วเออตอนเนี้ยเริ่มเห็นผลนิดนึงแต่กิฟรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบหมดในขวดเดียวแล้วมันจะเห็นผลอะทุกคนมันต้องใช้แบบว่าค่อนข้างแบบต่อเนื่องนิดนึงคืออย่างตอนแรกของกิฟแบบผิวมันแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอระหว่างช่วงตรงนี้กับตรงเนี้ยอะไรเงี้ยเออกิฟก็เลยแบบลองใช้อันนี้ดูนะคะตอนนี้ก็คือแบบค่อยๆเริ่มเห็นผลนิดนึงแต่ว่าตอนแรกที่กิฟใช้หมดขวดแรกอะมันยังแบบไม่เห็นผลอะไรเลยคือกิฟรู้สึกว่ามันต้องใช้แบบต่อเนื่องหลายๆขวดหน่อยนะคะแล้วก็พวกรอยแบบรอยแบบรอยดำอะไรเงี้ยก็คือมันดูจางลงนะคะสำหรับกิฟแล้วก็คืออันเนี้ยเนื้อเหลวซึมไวแบบซึมไวสุดๆซึมไวมากๆนะคะสองอันเนี้ยคือเป็นอันที่กิฟแบบใช้หมดนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอันที่แบบกิฟใช้อยู่นะอันนี้แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นกันแดดตัวนี้ของวาสลีนนะคะบอกว่าแบบสิ่งหนึ่งถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะบอกตัวเองตอนเด็กๆก็คือให้ทากันแดดด้วยไม่ใช่ทากันแดดแค่ที่หน้าอย่างเดียวคือตัวก็ต้องทาเหมือนกันนะคะทุกวันเนี้ยปกติถ้ากิฟจะออกจากบ้านไม่ได้ออกจากบ้านอะคือกันแดดตัวคือกิฟทาหมดเลยนะคะวาสลีนสำหรับกิฟที่กลับไปซื้อบ่อยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นที่แบบเนื้อมันแบบซึมเข้าผิวแบบไวมากๆมันไม่ทิ้งความแบบเหนอะอะไรอย่างเงี้ยไว้นานนะคะทุกคนแล้วอย่างตอนเนี้ยจริงๆที่กิฟใช้ของเขาอะก็คือจะเป็นรุ่นนี้ที่กิฟอันนี้คืออันนี้ที่ใช้หมดนะคะแล้วอันนี้คือเป็นรุ่นที่แบบใช้อยู่คือรุ่นเนี้ยเหมาะกับอากาศบ้านเราตอนนี้มากๆเพราะว่าอันนี้ทาไปแล้วมันจะมีความแบบเย็นๆที่ผิวด้วยคือข้างนอกตอนเนี้ยที่ไทยมันร้อนมากๆทุกคนคือกิฟก็เลยใช้รุ่นนี้ของเขาอยู่นะคะกิฟแบบไม่แน่ใจว่าของที่จะพูดอย่างนี้จะอยู่ในหมวดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมารวมกันเป็นหมวดแบบว่า อื่นๆแบบจิปาถะละกันตัวแรกนะคะก็คือจะเป็นตัวที่กิฟเอาไว้ใช้แช่พวกแบบว่าคอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยเอาไว้ล้างเลนส์ตอนที่แบบเราจะใส่ที่ตาอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นตัวนี้ของ Optic Free อ่ะถ้าแบบแช่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยกิฟก็ใช้อันนี้แบบในการแบบแช่เหมือนกันนะคะจะเป็นไซส์ใหญ่ของเขานะคะหรือถ้าบางทีซื้ออย่างช่วงโปรเขามีแถมแบบเป็นขวดเล็กอะไรอย่างงี้มาให้ด้วยนะคะต่อมานะคะก็คือจะเป็นน้ำหอมตัวนี้ของมาดามฟินนะคะนี่จะเป็นขวดสีม่วงนะคืออันนี้ของเขารู้สึกว่ามันมีความแบบหอมแบบ floral อะหอมเย็นๆ feel คล้ายๆจะแป้งเด็กก็แบบไม่เชิงไงแต่คือมันเป็นหอมที่แบบไม่ฉุนคิดว่าจะชอบอะไรที่แบบว่าหอมแบบว่ามีความไม่ฉุนดูแบบน่าค้นหาอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยคือแบบใช่เลยอะไรอย่างงี้นะคะแล้วคือปัจจุบันเนี่ยคิดว่าซื้ออันนี้มาซ้ำเหมือนกันเพราะกิ๊บชอบกลิ่นมันมากๆแล้วก็พอตอนนี้นะคะเหมือนแบบในวัยสามสิบใช่ป่ะพวกอาการแบบว่าปวดเอวปวดหลังอะไรเงี้ยคือมันมาแบบบ่อยมากๆเลยอ่ะก็เลยจะต้องมีพวกแบบนี้นะคะแผ่นแปะแก้ปวดต่างๆ คืออันเนี้ยจะเป็นของญี่ปุ่นนะคะทุกคนอันนี้คือจะเป็นของไทยพูดของไทยก่อนอันนี้คือเป็นแผ่นแปะตาเสือในอันเนี้ยซองหนึ่งเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันสองชิ้นนะคะชอบแปะมากแบบตอนก่อนจะนอนอะไรเงี้ยสมมติว่ารู้ว่าเนี่ยปวดเอวใช่ปะก็คือแบบแปะที่เอวแล้วก็คือแบบนอนได้เลยแล้วคือตอนเช้ามาก็คือแกะทิ้งนะคะรู้สึกว่าเหมือนไอ้ความปวดของเอวมันบรรเทาลงไปได้ค่อนข้างดีนะคะทุกคนแต่คืออันเนี้ยมันจะมีความแบบร้อนๆบริเวณที่เราแปะด้วยอะไรอย่างงี้นะคือแบบไม่พูดเยอะนะคะก็แบบของดีแนะนำแล้วนี่นะคะของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นแผ่นแปะแก้ปวดเหมือนกันแต่กิ๊บรู้สึกว่าที่มันต่างกันก็คือแค่ขนาดแผ่นแปะคือของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเล็กกว่าแผ่นแปะตาเสือนะคะทุกคนแต่กิ๊บรู้สึกว่ามันบรรเทาพวกอาการปวดอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากๆเหมือนกันนะคะตอนนั้นเหมือนไปญี่ปุ่นมาก็เลยแบบลองซื้อมาดูนะคะเพราะว่าปวดเอวกับปวดเท้ามากคือแบบไปญี่ปุ่นคือแบบเดินสะบัดหันแหลกคือปวดเท้าสุดๆนะคะก็เลยซื้อมาแปะ ใช้ได้ผลเหมือนกัน แล้วนี่นะคะก็จะสำหรับการรีวิว Empties Product ของกิฟนะคะ ในคลิปนี้นะคะมันก็อาจจะมีแบบหลายหมวดหลายตัวแบบนิดนึงนะคะ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นของที่กิฟแบบใช้เองจริงๆนะคะ แล้วคือใช้หมดไปแล้วนะ อย่างบางตัวเนี่ยหมดไปแล้วนะคะกิฟก็แบบทำการซื้อซ้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันนะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะจะได้มาเจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยนะคะ ถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวกิฟมาตอบให้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry.